จะขาดนะ
ไม่ขาด
เขาตัวแข็ง
ไม่เคยด้วย
พรุ่งนี้เราซ้อมกับ XD นะเว้ยทีมแข่ง ไปไปไป
ยายมีดมีดยายมีด
เล่นเงี้ยอะไรเป็นนักแข่งพี่คอม เล่นเงี้ยอะไรเป็นนักแข่ง
น้อง
ติน EMP เหลือติน
เงี้ยว
เก็บมาแล้วนะพี่เดี๋ยวเก็บ
ใครยิงเงี้ยวยิงเงี้ยว
เก็บให้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นตรงป้ายนะเล่นตรงป้ายขาวนะเนี่ย
โป้ง
ไม่ใต้เนินนี่หว่าเก็บมันเลยไปนิดนึง
โรเมก
เล่นได้เซิร์ฟพี่คุมปืนคุมเนินได้มึงไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวคุมเนินให้
โป้งพี่เพื่อนเราล่วงสองคนพี่เป็นดีไก่เนิร์พี่
มา มาหลังป้ายแดงมาเนี่ยตรงกลางระหว่างป้าย
โป้ง
ระหว่างกลาง EP เลยกลางได้ป้าย
โป้งเล่นงี้แล้วฟอร์มแชมป์พี่เล่น
เออสวย
สวยพี่
ไอ้เล่นวงขาว
ได้กินแล้วผมได้กินอีกเฮ้ย
มันเปิด
ล่วงบ้านมันนะล้ม
หนีไอ้เหี้ย
คุมเนินได้ไม่ต้องกลัว
นี่ก็ปืน
ผมจะเปิดไว้ข้างบนนะ
ไปชนไป
ตีโอซ้ำตีโอซ้ำตีโอซ้ำ
บัตรล่วงบัตรล่วงบัตรล่วง
เดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้
ที่ปืนอยู่บ้านเรา
หนี
เฮ้ยออกมาไอ้นี่
อะไร
เห็นภาพบัตรไม่ตรงอ่ะ
เดี๋ยวเล่นหลังไฟไปเลย
กลับมากลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
ล้ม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 
วิวจะพี่
ซ้ำนะซ้ำได้ดิ
พี่จุกตีแล้วก็ไม่เอาไปกักหรือเว้ย
วาง EMP
นะรถหน่อยรถหน่อยรถหน่อย
เฮ้ยไม้มา
มาไว้ตรงกลางนะมาไว้ตรงกลาง
ซ้ำหมดกูหน่อยซ้ำหมดกูหน่อยข้างหน้าข้างหน้าหัว
มาหลังไฟนี่ปืนตกปืนตกใครอ่ะไอ้
วางบนเข่าแล้วนะวางบนเข่าแล้ว
ไอ้เพื่อนไอ้แบรี่แบรี่ลงไปซ้ำ
ผมเองตัวเนี้ย
โจโจโจไปซ้ำดิโจ
โดลงไปโด
ติดรถอ่ะ
เอาลงไปลงไปลง
โยซ้ำดิ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
โยซ้ำได้โย
คนลุมอยู่หลังบ้านมัน
มาละไม้มัน
สวยสวย
นี่อยู่นี่อีกตัวนึงไอ้บ๊อบมึงเอาไว้ขาดดิบ๊อบ
ตายแล้ว
เอาไปวางไว้สามเหลี่ยม
ผมตายแล้วนี่ผมตายแล้วบัสตายแล้ว
ไหนพี่เอาตัวนี้ไปผม
มันมีตัวนึงมันมีสองตัวนะ
มาเวทปล่อยศพเลยนี่
มีสองตัวนะน้องมึงอย่าลืมดิมึงต้องมองให้ขาดดิ
เฮ้ยไอ้บอสเพื่อนโดนยิงหลังบ้านเห็นเป้าเห็นป้าหลังบ้านมันตรงเนิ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 น
ไม่ได้เวทมึงกับกูวัดได้ทุกสถานนรกมาดิพัดตัวกูหมดวงไม้เนี่ยเฮียหนึ่งวงไม้
มีจีไอ้กูเอา GTO ขาวก่อนนะมันยิงฟรีอยู่บนรถอ่ะ
อุ้ย
ไล่ GTO ขาวอยู่
เราปืนระวัง
ทำไมวะมันซ้ำยากเนี่ย
ลูกหนึ่ง
เฮ้ยบ่นอะไรอ่ะเนื้อ
กูคืออันดับหนึ่งของไม้มันนอนคว่ำมา
ชนะแล้ว
ไอ้บ๊อบกูเจอกูอยู่ตรงที่มึงเนี่ยมึงไม่เคลียร์ปืนอีกกระบอกหนึ่งให้กู
เออตาย
ต่อไปนะ
ผมเห็นพี่ยิงกดอีกคนนึงอยู่อ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยมึงต้องการ
ผิวไปผิวไปผิวไป เอ้ยผิวไปผิวไปหนุ่ม
มึงกับไอ้
ข้างบนหรือเปล่า
ผิวไปหนุ่มผิวไปหนุ่ม
หลังบ้านจุดเกิดมันอ่ะ10 ตัว
ผิวไปหนุ่ม
ฆ่ากูคนเดียวเฮ้ย
เออมาช่วย
อะไรวะ
โดนแดงฟรี
เฮ้ยมาช่วยดิ
ไหนวะ
ไหนอะ
ควยอะไรควยอะไรกระจอก
เออจริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ฟ้าก่อนฟ้าก่อน
มันมาเพื่อฆ่ากูเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ยูไม่ยิงนะมึงรอเลยมีดมึงรอ
เฮ้ยพี่ปืนกดดิผมโชว์เอง
บ้านมันเหรอ
ให้มันเป็นของผม ไปหนึ่ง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 พี่ตี
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมีไฟใหญ่มีไฟใหญ่ตรงหลังบ้านมันมาหน่อยมาหน่อย มันเล่นอะไรวะพวกเนี้ย
ไปสองแล้วไปสองแล้ว
อ๋อเจ็ดอันนี้คือไฟหลุดนะพี่ตีอันนี้คือไฟหลุดนะอันนี้คือไฟหลุดนะ อันนี้ไฟแยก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 อันนี้ไฟแยก
โอ้ตัวกระเด้งเลย
อุ้ยกูโดนหน้าหลังเลยสัตว์ โอ้โดนทุกทิศทุกทางนี้อ่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง
เมื่อกี้เดี๋ยวมีดโชว์ฉุบฉับฉุบฉับ
ไม่ต้องโชว์ผมเอง
เฮียเนิร์กมึงเป็นเรื่องนะถ้ามึงไม่ต้องมึงแข่งก่อนเนาะไป เฮียบันป๊อกนี้ ไปพอดีกว่าไปวันนี้ทุกคนไปเก่งมากๆแล้วไงพรุ่งนี้เราเอ้ยแบบเดิมนะเว้ย
คุณรถไม่ได้หรอ
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมพรุ่งนี้เราต้องมานะเราเจอ XD นะ
ตรงนี้มา
4 ทุ่ม 4 ทุ่มเราลงห้องเลยนะเว้ยเลทได้30
4 ทุ่ม
มาโดนใบแดง
ตอนนี้มึงต้องหาคนกักศพเพิ่มนะเว้ยเซิร์ฟ
ก็มีมาที่หลังไฟ
ลงตรงไหนอะเพื่อนไม่แก้นายอะ
ต้องช่วยคิดอะพี่
ไอ้แฟงปิดตัวชุบ
โอ้ยพื้นโอ้ยพื้นยุบเลย
เพื่อนอันนี้คืออะไรเพื่อน
ไม่มันสูงไงเพื่อนมันสูง
โอ้ยแฟง
เล่นเป็นกองกลาง
ใช่ว่ะผมว่ามันไอ้นี่ตัวนี้มันน้ำลายยืดอ่ะพี่
แฟงลุงชมแล้ว
เนี่ยเพื่อนมันจะทำอย่างนี้ได้
ผมว่าไอ้แฟงไม่ได้อ่ะเพราะว่ามัน
เฮ้ยหนูเลี้ยงหลัง
แบบบางช็อตมันยังแบบเอาห่วงเล่นอยู่เลยอ่ะเข้าใจป่ะคือพี่เอามันบางครั้งมันน่าจะไหลแน่นอนอ่ะไอ้ตัวเนี้ยให้มันไป
สวยนะเวทสวยนะ
ไฟเถอะ ต้องคนอื่น
มึงก็หาเองมึงก็หาเอง
เอา โอ้โหหายากจัดเลยอ่ะ เอ้ยมีใครอยากเล่นหลังไฟปะมีแบบมีใครเสนอปะแบบเอาที่ตัวเองชอบเล่นหลังไฟอะจังหวะสองอะ
สี่คนพอใช้สี่คนพอ
ตอนนี้มีอีกคน
ร้านกันเลยดิเพื่อนมุมเออะ
เมื่อกี้เนี่ยไม้หลังไฟมีคนเล่นอยู่กับกูนะใครวะ ไม้หลังไฟเล่นดีจัดเลยนะ มันมีคนนึงอ่ะเล่นอยู่กับหลังไฟพวกยิงกด
มีเนิร์กอยู่นั่น
ไอเนิร์กเล่นหลังไฟใช่เมื่อกี้แต่เนิร์กมันเป็นตัวสำรองดิ
เอา
ไอ้เนิร์กเล่นหลังไฟใช่ป่ะ
ได้ไล่ยิงที่ปืนยิงให้อ่ะไล่ตีอ่ะ
เออ ไล่ตีอย่างเดียวหน้าที่ตีอ่ะ
โอ้แม่งไม่ตายสักที
โอ้ยเรื่องนี้มันก็ยืนเบียแข่งไว้
ดีดีกว่าเซิร์
เออ
เอาเมโยไปเล่นก็ได้หลังไฟอ่ะ เมโยหมวกแดงอ่ะ
ถึกไงเพื่อนมัน
เอาปิดหู
ได้เมโย
แบบเกาะเรามันใส่
ได้เอาเมโยเล่นหลังไฟคนหนึ่งก็ได้เดี๋ยว
ไปถูกแล้ว
อะไรนะพี่
เมโยเล่นหลังไฟคนหนึ่งเดี๋ยวต้องเป็นไม้อะไม้เล่นหลังไฟเพราะว่าตอนนี้ไม้ที่มาแทนมันเป็นไอ้นี่ดิ
เล่นจังหวะสองไอโยจังหวะสอง
ได้พี่
ก็มีเมโยมีเมโยมีมาตินแล้วก็มีใครอีกนะ ไม่มีแล้ว ใครดีวะ แล้วก็เมื่อกี้คนที่บอกว่าที่บอกอาสาบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยกากเองอะใครอะที่บอกตอนที่ลุงบอก
ผม เองพี่เซิร์ฟ
เอาเหรอ
ใช่พี่ผมว่าผมแวะกากให้อยู่
สกายไหมงั้นสกายเพิ่มไปคนหนึ่งไหมสกายเป็นหนึ่งมาเป็นสามแล้วทีเนี้ย
โดนดิเพื่อน
แม่เฮีย
จากรายชื่อก่อน ไอ้ก๊อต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 มึงไปเล่นหลังไฟดิก๊อต
เสียง อะไรอะ
ไม่มีอะไรเพื่อน
ได้เว้ย
ไอ้นี่มันขยับอะ
ไอ้ก๊อตได้ยินไหมเนี่ย
มาบัตวินท้ายนะบัตมา
ครบแล้ว
มีดดีกว่า
มา
เมโยสกอตแล้วก็
วัดเวทไปเลย
มาตินสกายเพียสได้ยินปะเพียส
ใส่เกาะเรื่อยๆไหมน่ะ
ไอ้เพื่อนไม่มีหรอกใส่ก่อนเรื่อยๆ
ผมเข้าไปเล่น
เอานี้ไหมเอาอันนี้ไหมปัดฉลามไหม
ได้ครับได้
ก่อนตัวเดียว
มา
ปัดฉลามดีกว่าก่อนตัวเดียวไม่อันนี้มัดใส่ไปแล้วนะ
อย่าผวานะเพื่อน
เจอกันสี่ทุ่ม
แทงหน่อยแทงหน่อยทีนึง
ทุกคนต้องมา
ได้ครับลุง
แทงอีก
ต้องมานะพรุ่งนี้เจอกันแบบต้องมาสี่ทุ่ม
ขอปั๊มเลือดก่อนดี
อะไรอะเพื่อน
เพียสชื่อหลังไฟผมจัดให้แล้วเนี่ยสกายแล้วก็สกอตแล้วก็เมโยเมโยเป็นไม้ แล้วก็มาติน
อ่ะ
สี่คน
เจ๋ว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 
ใช่สี่คนเนี้ยผมว่าน่าจะโฟกัสเกมได้ ใจเย็นอยู่พวกนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วพรุ่งนี้ก็เจอเอ็ก
ต้องบอกก่อนไว้แรกๆบ้านแรกๆไฟแรกๆอ่ะพยายาม
อะไรเพื่อนเอ้าทำอะไรเพื่อน
ไม่ต้องเอาศพมาหลังไฟนะพยายามเอาไปทิ้ง
เขาเรียกว่าคนไทยเขาล้มกันไม่ทำกันนะ
มึงอ่ะแล้วก็รีบกลับไปไฟให้เร็วที่สุดอ่ะหรือเปล่าปะพอเรากินขา
เฮ้ย
ไม่เอามากักหลังไฟ หรือว่าถ้ามึงคิดว่ามั่นใจในหลังไฟอ่ะต้องลองดูไว้พี่เห็นเขาเล่นเขาเอาไปทิ้งก่อนทิ้งในซอกก่อนอ่ะเซิร์ฟที่เรานั่งดูไฟแรกของ
ใช่ใช่ใช่เขาเน้นแบบ
ไม่เอามาทิ้ง
เน้นตัดตัวก่อนอ่ะเน้นตัดตัวเลยอ่ะ
เน้นเกมใบก่อนอ่ะสมมติมึงดวลกันแบบว่าถ้ามันไม่เห็นอ่ะกักก่อนได้เลยได้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปพักผ่อนทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
เฮ้ยมันอึดจังวะไอ้บัสอะ
พี่เป๊ปใครหัวดิดอะพี่ ใช่ใช่ใช่พี่เซิร์ฟพี่เอายศให้ผมได้ไหมเดี๋ยวผมให้ทำยศมันจะได้เห็นออนว่าปืนออน
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมันทำ
พี่บ๊อบเดี๋ยวไหม
ไอ้ไม่ได้ดิที่
จะตายแน่เลย
มันอึดจังวะไอ้บัสอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเพื่อน
อะไรล่ะเนี่ย
เอาโกงเอา